เราอัปเกรดอ่า Ford Mustang นะครับ โอเค เราเพิ่มอ่ารีโมทสตาร์ทอ่าถ้าจะสตาร์ทก็กดนอกสั่งสตาร์ทนอกรถได้ ดูนะปึ๊บปึ๊บอืม โอเค เจ้า Mustang ก็สตาร์ทเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากดับเครื่องนะครับ เราก็ดับได้นะ ก็สั่งจากรีโมทไปนี่แหละอ่ะกดหนึ่งครั้งครับ ก็จะดับแบบนี้ อ่า ถ้าอยากสตาร์ทนะ สตาร์ทก็กดสั่งจากรีโมทไปกดล็อกหนึ่งครั้งแล้วก็กด อ่า สตาร์ทสองครั้ง เย้ติดแล้วเรียบร้อย อ่าแอร์ก็จะทำงานรอนะครับ ก่อนเราขึ้นรถ เอ้ยแล้วก็ขึ้นรถมา ครับ เขาก็จะบอกว่าก่อนขับให้กดปุ่ม on อ่า เห็นไหม
ทั้งสะดวกรวดเร็วปลอดภัยใช้เทคโนโลยีทันสมัยเพื่อจะส่งความสะดวก
รอมากยอด